สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เมื่อเช้านี้เนาะตอนบีขับรถออกไปจากโรงรถนะคะ บีก็เห็นขนนกเต็มเลย บีก็มองหาอยู่โรงรถว่าขนนกเต็มโรงรถบีกวาดแล้วก็ปลิวหนีกวาดแล้วก็ปลิวหนีขนนกนี่เขาเบาเนาะแต่รู้ว่าเป็นขนนกเขานี่แหละค่ะเพราะว่าขนเขาลายๆค่ะทีนี้บีมาตัดต้นไม้อยู่ข้างบ้านเนาะนี่ตอนนี้ 11:30 นะคะ ตรงข้างบ้านบีดฝั่งนี้ยังร่มอยู่บีก็เลยมาตัดต้นไม้แล้วบีก็เอาน้ำราดเห็นไหมคะเพื่อนๆคะเปียกๆนะ แล้วบีก็เห็นเขาอยู่ตรงนั้นนะคะตรงไม้กวาดบีดอะ อยู่แอบๆอยู่บีก็ตกใจเห็นแวบๆอย่างเงี้ยค่ะบีก็ตกใจบีคิดว่าเป็นงูหรือเป็นอะไรวะ <laughs> นี่เขาก็โดดออกมากับเพื่อนค่ะพอบีเข้าบ้านบีเดินออกมาเห็นเขาอยู่ตรงนี้ นี่ เขาน่าจะบาดเจ็บเพื่อนๆตอนนี้ 11:30 นะคะ บีไม่กล้าจับเขาค่ะว่าเขาบาดเจ็บตรงไหน บีกลัวเขาจิก <laughs> เดี๋ยวบีไปก่อนเอาถุงมือก่อนนะคะแป๊บนึงเนาะ ค่ะเพื่อนๆค่ะบีไปจับ ไปเอาถุงมือข้างบ้านที่บีเอาทำสวนนะคะบีวางไว้ตรงนั้นตะกี้นี้บียังไม่ได้จับเขาบีถอดออกเนาะ บีจะจับเขาดีไหม <laughs> บีจะกล้าจับเขาไหมกลัวเขาหนีก่อนนะคะ บีจะจับเขาดีไหมเพื่อนๆค่ะ เขาบาดเจ็บตรงไหนขอดูหน่อยตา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 ยไม่ตายแล้ว เพื่อนๆค่ะ ขนเขาหลุดหมดเลยเขากลัวบีด เขาบอกว่าจะขอจับดูหน่อยเขาเป็นอะไรนักหนา ขนหลุดหมดเลย ตายไหนเราไปไหนแล้วจะกลัวอะไรเนี่ยฮะ จะรักษาจะใส่ยาให้ มา บาดเจ็บตรงไหนใครกัดเนี่ยทำไมขนหลุดแบบนี้ ไอ้ตุ๊กแกกินใช่ไหมตุ๊กแกตัวนั้นกินแน่เลย ตุ๊กแกนะ ตุ๊กแกตัวนั้นกินหรือเปล่าโอ้ย บาดเจ็บเพื่อนๆค่ะดูสิ เขาบาดเจ็บเนาะ ไปไม่ไหวจะกินข้าวกินปลายังไงล่ะเนี่ย เพื่อนๆดูสินางบาดเจ็บเห็นไหม ปีเจ้ายาอะไรใส่ดีอะ เดี๋ยวปีจะไปเอายาเหลืองของพระอาจารย์ ยาเหลืองที่แบบ เป็นขี้ผึ้งนะมาทาให้นางดูสิ สงสารนางเนาะนางคงจะเจ็บมาก แล้วจะเอาอะไรให้นางกินดีล่ะ นางกินอะไรไม่รู้ นกแบบนี้กินอะไรเพื่อนๆบีก็ไม่รู้ เนี่ยนางบาดเจ็บเอ้ยอะไรกัดนางเนี่ย มากัดนกตัวนี้ มันอยู่บ้านคนอื่นแล้วมากัดนกตุ๊กแกแน่ๆเพราะว่าบีเห็นขี้ตุ๊กแกอยู่ตรงโรงรถบีอะ ตุ๊กแกจะกัดนางกินนะสิ หรือเปล่า เดี๋ยวขอไปเอายาเหลืองมาใส่ให้นางก่อนนะคะเพื่อนค่ะ บีเอายาเหลืองมาแล้วเนี่ยนี่ยาเหลืองแบบนี้ค่ะ ใครเคยเห็นมั้ง นี่ ไหนอะ <laughs> ขออภัยเสียงหมาเสียงแมวนะเพื่อนๆเนี่ยยาเหลืองแบบนี้ค่ะ เอามาจากพระอาจารย์พี่ชายเนาะ เนี่ยค่ะบีจะทาให้นาง บีจะทาให้นางแบบนี้ค่ะ ทาแบบนี้ค่ะ นี่ ทาตรงแบบ นี่แหละ ยาเหลืองนี่จะดีมากรักษาคนก็จะหายเพื่อนๆค่ะ เนี่ย บีจะทาให้นางนางบาดเจ็บนางนะนางน่าจะเจ็บมากนะเพื่อนดูสิโอ้ยตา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 ยอยู่นิ่งๆดิ้นทำไม ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ฉันไม่ใช่สัตวแพทย์นะยังไม่คน คนธรรมดา นี่ค่ะเพื่อนๆ บีจะทาแบบนี้เนาะ เอายาเหลืองทาให้นาง เนี่ย ว้ายสงสัยนางเจ็บมากเลยเพื่อน เดี๋ยวพี่จะเอานางไปวางไว้ตรงนู้นก่อน นี่ ทาให้ครบเลยนี่ อุ้ยขนนางหลุดหมดเลยเพื่อนๆค่ะ อะไรกัดนางวะเนี่ย เนี่ย โอ้ยเอาไปไว้ตรงนั้นระวังงูจะมากัดกินนางเอง ตัวไหนกัดนางไปเดี๋ยวพี่จะเอานางไปไว้ตรงนู้นข้างสวนข้างบ้านเนาะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอานางไปไว้ตรงนู้นโอ้โอ้คุณผู้ชม คนทาเลยจะตายก่อน บีจะเอานางไปไว้ที่เดิม เนี่ยดูสิ ตอนบีจับนางตะกี้นี่ขนนางหลุด ขนทำไมหลุดออกมาแบบนี้เป็นโรคอะไรเนี่ย จะเอานางไว้เป็นที่โล่งแจ้งที่สำหรับแบบว่าให้แบบผ่อนคลายได้เนาะ เดี๋ยวไปทำเอาไปไว้ตรงที่มืดๆเดี๋ยวงูจะกัดกินนางเนาะอยู่ตรงนี้นะคะอย่าไปไหน นี่ รักษาตัวเองอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะเดี๋ยวก็หายนะ นี่ยาหลวงปู่นะ ขอให้หลวงปู่รักษาหายนะคะ นี่ยาหลวงปู่นะคะ พุทโธธัมโมสังโฆ นี่ค่ะ วันนี้วันเกิดบีดด้วยวันที่23เนาะ มาเห็นนกแบบนี้ ขอให้หายนะคะ วันนี้วันเกิดฉัน ฉันขอให้เธอหาย อย่ามีอะไรกัดเธอนะ อยู่นี่แหละเดี๋ยวแผลก็แห้งนะคะ เดี๋ยวแผลก็แห้งเนาะ นี่ยาหลวงปู่ดีมากอยู่นี่นะเดี๋ยวจะหาเอาอะไรให้กินนะเอาข้าวสารกินข้าวสารเป็นไหม เดี๋ยวจะเอาข้าวสารมาให้กินนะคะ นางเจ็บมากเห็นไหมคะ บีขออภัยนะคะบีอาจจะไม่ได้ดูกล้องเนาะเวลาถ่าย อยู่นี่อย่าเดินบ่อยเดี๋ยวบาดเจ็บนะคะ เดี๋ยวก็หายนะ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายนะคะ อดทนเอาหน่อยนะ อยู่ในทางโลกมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆบีต้องถอดถุงมือทิ้งละ ทายาให้นกเนาะนกบาดเจ็บ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เพื่อนๆคะ นกตายแล้วอะ นกที่บีแบบทายาให้เขานะคะเขาตายแล้ว ไม่รู้เขาเป็นอะไรถึงตาย โอ้ย ดูสิตายแบบตาไม่หลับเลยอะ สงสารเนาะ เขาตายแล้วที่บีทายาให้เขาเนี่ยค่ะ ตายจนแข็งอะบีบเข้าไปในบ้านแป๊บเดียวเอง โอ้ย เขาน่าจะโดนแมวอะเพื่อนๆค่ะ เขาน่าจะโดนแมวกัดอะ แมวแบบ มากัดมาขยำเขาอะมาจากบ้านอื่นขยำแล้วเขาหนีมาตายที่บ้านบีดนะคะ เนี่ย เขาเจ็บมากเลยนะคะเดี๋ยวดูใต้ปีกเขาสิ เจ็บทั่วตัวเลยเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวอะ บีก็ไม่ใช่หมอเนาะบีก็เอายาแบบ ยานั้นอะทาจะดีมากเลยเห็นไหมแห้งเลยแต่ว่าเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว เขาน่าจะปวดเจ็บปวดมากอะเพื่อนๆสงสารเนาะแม่ตายแล้ว โอ้ตาไม่หลับเลย หลับตาลง ไปตาไม่หลับเลยปีจะฝังเขาไว้ ปีจะขุดหลุมตรงนี้แหละค่ะฝังน้องนกเนาะ เดี๋ยวไปเอาเสียมมาก่อนค่ะปีจะฝังเขาไว้ตรงนี้ตรงสวนบีดนี้ บีดสงสารเขาบีดไม่เอาไปฝังที่อื่นหรอก บีจะเคลียร์ตรงนี้ค่ะ ฝังเขาไว้ตรงนี้เนาะ เขาตายวันเกิดบีด วันเกิดบีดแต่เขาตายค่ะ สงสารเนาะ บีจะเอาเสียมเขี่ยแบบ ของพวกนี้ออกเนาะ บีจะฝังเขาอยู่ตรงสวนบีดนี่แหละ ทำไงดี ใช้มือหนึ่งถือ ขุดมือหนึ่ง ขุดมือหนึ่งถ่ายนะคะเพื่อนๆ แมวกัดเขาไม่ใช่ ตุ๊กแกหรอกบีดดูแล้วน่าจะเป็นแมว ฝังเขาไว้ตรงทรายเนี่ย สงสารเนาะ วันเกิดบีแต่นกกลับตาย ไปเจ้าเขาลงไปตรงนี้ เขาลงไปตรงนี้ นี่ให้เขาอยู่ตรงนี้ ให้เขาอยู่นี่ ขอให้ไปสู่สุคตินะคะ ให้ไปเกิดเป็นคนนะคะ อย่าให้เกิดเป็นนกอีกนะคะ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ สงสารนก หลับตาซะ หลับตา ให้ไปดีนะ วันนี้วันเกิดฉัน ฉันต้องมาฝังเธอ อยู่ที่นี่นะ อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ แต่ฉันต้องมาฝังเธอ อโหสิกรรมนะ ถ้าสิ่งไหนที่ฉันทายาเธอแล้วเธอแสบเธออะไรฉันคิดว่าไม่น่าจะแสบ เพราะว่ายานี้ ใครที่ทำอะไรเธอก็ขอให้อโหสิกรรมให้เขานะคะ เธอจะได้ไปเกิดเป็นคนเนาะ ในชาติต่อไป อยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ หมดเวรหมดกรรมแล้ว ขอให้พบสิ่งที่ดีนะ ฉันฝังเธอให้แล้ว อยู่ที่บ้านของฉันเอง ฝังอยู่ที่นี่ เธอไม่ได้ไปเป็นซากให้แมลงวันให้สัตว์อื่นกินแล้ว ค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝังน้องนกเนาะ เขาตายแล้วก็โดนแมวขยำเพื่อนๆ ทายาก็เอาไม่อยู่ บ๊ายบายค่ะ